สีดอท่าตูมเป็นจังไดบ่อยฟังนะ อัปเดตไหม ตอนนี้ยาพันโซบ่
ครับน่าสิตอนนี้ก็มีอาการว่าสิหญ้าสิพันครับ มีอาการ
ยาสีพัดโซ
ครับหญ้าสิเริ่มสิพันครับเพราะว่าช้างเริ่มคายครับ
สร้างเริ่ม
เริ่มคายยาครับเริ่มสิเกือบ100ครับ90กว่าๆเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้
ยัง
ครับตอนนี้ครับ
ตกมันบ่
เพราะว่ารู้สึกว่าจะย่างเริ่มซึง่ายจะเปิดตาตาก็จะเริ่มเปิดครับตอนนี้ตาก็เปิดจะเต็มที่แล้วครับ
โอ้
แต่เมื่อคืนเมื่อวานนั้นยังสะลึมสะลือครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มื้อไปเบิ่งตอนเช้านี่เริ่มเปิดแฮงแล้ว
หลังจากมื้อนั้นเนี่ยที่ไทข่อยไปเนาะเพิ่นว่าอันมือโซรุดเนาะ
แม่น
ไปเพิ่นกะ เหมือนกะ พ่อใหญ่โม่ก็โดดเวียงมาหน่อยนึงก็เลยให้หมอเพิ่นมาให้ยาแก้ซึมให้เนาะแล้วก็พากันมัด
แม่น แม่นครับ
แล้วก็เพิ่นก็ปกติอยู่
แม่นครับ
บัดมามื้อนี้คือว่าเกิดเหตุอีกแล้ว
เกิดเหตุรู้สึกว่าโซ่สิพันครับตอนนี้พันหญ้าหญ้าสิพันพันโซ่ครับ
โซ ยาสีพันโซ
ครับแม่นแม่น
น่ะพัสดุมันบ่มีปัญหาดอกมันเอาออกได้
แม่นบ่ครับ
มันบ่คือไม้เด้
เอาออกจังไดครับลุง
ฮะ
เอาออกจังได
มันหมุนไปมันมาเดี๋ยวยามมันก็ขาดออกคันว่าพันตอไม้หรือว่ากิ่งไม้ใหญ่ๆมันเอาออกบ่ได้
อ๋อ ต้องถ้าไปถามให้ถามพ่อใหญ่รุ่นก่อนครับว่ามันสิสมควรแก้บ่หรือว่าต้องรอ
บ่ พันหญ้ามันบ่สมควรแก้ดอก หญ้าทำนี่บ่อยู่มันดอกคันมันจะไปหรือขนาดต้นไม้ยังพูดบ่ได้
แม่นบ่ครับ
เออว่าหญ้ามันสูงมันบ่มันพันจังซี่นะ
ครับ ครับแม่นแม่นมันเพราะว่าโซ่มันสองเส้นนะครับโซ่มันเส้นสอง
บ่มีปัญหาดอก เนี่ยบ่มีปัญหาดอกหญ้ากระชากมันก็หลุดแล้วแค่มันบ่มีหลักเยอะยังไป
อืม
ถ้าว่ากิ่งไม้กิ่งหยัง
แม่นครับก็
คือได้ผูกขาโซ่สองเส้น
บ่ ตอนแรกคือว่าปอกมันหลุดบ่ครับบัดทีนี้ปอกหลุดว่าโซ่เส้นนั้นมันบ่ค่อยแข็งแรงเลยเอาโซ่ของลุงโม่ไปใส่ใหม่ของลุงโม่จะดีกว่าครับก็เลยเปลี่ยนนั่นแต่ว่าบังเอิญที่เปลี่ยนแล้วเขาบ่ถอดโซ่เส้นเก่าออกให้ก็เลยใส่ทั้งคู่เลยครับเรื่องของเรื่องมัน
อ๋อใส่ทั้งคู่เลย
ผูกยาวบ่
ครับแม่น ก็บ่ยาวปานใดครับ ประมาณจักช่วงตัวช้างพอดีแหละช่วงตัวโก้พอดีครับ นี่แหละ
บ่มีปัญหาดอกหญ้าพันธุ์
ก็ต้องถามว่าต้องไปถามพ่อใหญ่รุ่นนะครับผู้มีประสบการณ์ผมบ่เคยมีประสบการณ์ช้างผูกครับบ่เคยแบบเลี้ยงบ่เคยแบบซี้ช้าง
มันย่อยหรือมันหยังเด้อ
ย่อยครับย่อยย่อยคันบ่ย่อยมันบ่เกิดปัญหาเด้ครับบ่
ตอนนี้ก็ยังตกมันอยู่แม่นบ่
ตกมันเพิ่งกำลังนี่แหละกำลังบ้าเลยครับตอนนี้
ว้ายทั้งหลังมา
เดือนแรกครับเดือนแรกเดือนสองเข้าเดือนที่สอง
เดือนแรกเลยบ่
เจ้าต้องไปเฮ็ด
เดือน
ใบสองหลักเพื่อคอยเพื่อความปลอดภัย
นี่ครับช่วงนี้กำลังแบบ
เราเฮ็ด บ่ต้องผูก
ออกลึงครับ
เจ้าบ่เจ้าไปเฮ็
ออกนึง
ออกครับ
ดตอหม้อใหม่เจ้าบ่ต้องไปผูก ตอหม้อ
เฮ็ดจั่งใดครับ
สูงต่อตอหม้อหลักยังไงแล้วก็ แต่ว่า กะคำนี้ไปหาเจ้าพอดีมีตัวหมุน
ครับ
แล้วก็โซ่เสร็จยังไงแล้วก็ มีอ่างน้ำอยู่บนนั้นพร้อมเจ้าบ่ต้องไปยุ่งยากน้ำมันหรอก
บ่ครับช้างนี่บ่โดดใส่ม้าครับ บ่โดดใส่ม้าเก็บขี้ได้ทั้งสะอาดสบายครับบ่เป็นหยังครับ
อย่าประมาทเจ้าเสื้อคอยโลด
อ๋อ
สัตว์พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้
แต่ว่าที่ว่า
เจ้าโยนยายกินเจ้าเอาคาดดำคาดอันยาวเจ้าคอยเคลียร์ออกมาสบายสบายปลอดภัย เจ้าอย่าประมาทว่ามันเคยกระโดดใส่หุ่น เวลามันไหลขึ้นมาตอกเอาเจ้าเทื่อเดียวเท่าแล้ว
แม่นครับแต่ว่าก็คาดเว้าเรื่องคาดก็คาดยาวอยู่ครับคาดยาว
ขาดเงาคือความปลอดภัยของเรา
ครับคาดยาวก็คาดออกมาค่อยเก็บนะครับโยนหญ้าโยนหยังก็
อืม
ที่เขากระโดดใส่เมื่อกี้คือว่าปอกหลุดครับ
อ๋อ
ปอกหลุดแล้วเขาไปหาเขาเขาไปหลายคนถึงบ่หลายก็สร้างครับเพราะว่าคันว่าสร้างตกมันแล้วครับคนเดียวก็ เกิดอันตรายได้ครับ
โอ้เข้าไปหลายคนมันว่าได้เขาไปเฮ็ดมันนี้ไปแทงมันนี้นะ
อ๋อ
แม่นครับ
ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่เขาสอนไว้ว่าถ้าช้างตัวมันบ่ให้ไปใกล้บ่ไปยุ่งไม่ยากโตเส้นใหญ่
ครับ
ถึงน้ำ พ่อ
ปัญหามันนี่ครับมันสปอกมันหลุดครับเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดปอกให้มันบ่หลุดครับผมก็อยากพยายามสิแก้ตรงนี้อยู่เพราะแต่ว่าผมบ่เคยมีประสบการณ์เรื่องช้างผู
มันเจ้าผูกตะเกาะติ
ผมเลี้ยง
ที่ว่ามัน
บ่แม่นตะกอสะเกินครับที่แรกตอน
ตะเกาะมันหลุดได้ยังไง
มันแต่กี้แม่นบ่ควรตาเขาใส่ให้เพราะแต่กี้ขามันใหญ่ครับใส่ใหญ่เพื่อแบบแต่กี้มันตกมันรอบที่ช่วงมาเลี้ยงครับกำลังเลี้ยงได้แค่7 เดือนเองครับอาโกนี่
อืม
แต่กี้จ้างเขาเลี้ยงจ้างมาเขาเลี้ยง บ่เคยได้เข้าไปจับช้างผูเลย
อืม
นี่เขาก็มาเขาเซาเลี้ยงเขาก็ปล่อยถิ้ม
มันหลุดขาหรือว่ามันใส่รวมแล้วมันหลุด
ใส่หลวมแล้วมันก็หลุดมันเหยียบลงไปเลยเพราะว่ามันเล่นโซ่เขาว่า
เพราะว่าใส่ปอกขาสร้างบ่เป็นคนใส่น่ะมันใส่รวมกันไป
ใส่หลวมนั่นแหละครับปัญหามันแก้ว่าแก้บ่ได้เพราะว่างวดที่แล้วมันก็ตกมันครับ ที่ว่าใส่หลวมนี่ใส่หลวมนี่คือตกมันอยู่ งวดนั้นคือว่าเดือนที่3เดือนช่วงเดือนที่3กว่าแล้วสิเซาบ้าเนี่ยนะครับช่วงนั้น บ่เพราะว่ามันออกใกล้จะหมดแล้วครับช่วงนั้น
ว่าเฮารวมก็คืออย่ารวมกันไป
แน่นอนมากนะ
ถ้ารวมกันไปมันจะหลุด เพราะว่าแค่มันขึ้นได้คันว่าแน่นขึ้นไปขาสิบวมเพราะว่ามันไม่มีอากาศหายใจ
ครับ
อืม
ทำไมไปไหนกันเยอะ
มาหามึงอ่ะ
ทำอะไร
ลุงโม่ว่าจะได้ลุงโม่บ่แม่นสิงานเข้าอยู่บ่หญ้าพัน
ไม่
งานเข้านะครับ
จังแล้วถ้าบังปรึกษากันก่อน
ไปถามพ่อใหญ่ก็ยังว่าเออสินั่นบ่คือว่าต้องรอบ่ต้องให้มันอยู่จั่งซั้นเลยให้มันนอนจั่งซั้นครับสู้บ่อยากเว้าเรื่องบ่อยากไปกวนมันดอกเพราะว่า
คุยกันก่อนว่าสิ
มันพันยาเขาว่ามันพันยาพันยาพันยาล้างพันยามันไปขาดที่หนึ่งตัวยามันเป็นต้นไม้
มันเป็นตาอันนี้บ่มันตานอนไหนบ่สร้าง
แต่ว่าตอนนี้มันพันได้พันดอกเพราะว่าหญ้าบ่ทันได้โยน
โม
ตั้งแต่สร้างไอ้
ไอ้สมรัก
ยาซึมมานี่
มึงอย่าคิดว่ามันนอนไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องนอนได้วิธีของมัน
นอนได้อยู่แต่เวลาบางครั้งบางคราวเนาะข้อยก็เหลือตนมันคือกันได้สร้างเนาะ
มึงเชื่อกูเถอะ มึงเชื่อกูเถอะปลูกกับปลูกยังไงยังไงมันก็นอนได้ขนาดศรีลังกาน่ะ กูคิดว่ามันนอนไม่ได้อะตึงขาหน้าขาหลังเอา ใครจะว่ามันนอนได้
ตอนผมเชื่อท่านอยู่แต่ตอนนั้น
กูว่าสักตัวนี้กูว่ามันจะนอนได้บ่อย่างนี้กูไม่เคยเห็นหรอก
แกเลยเป็นคนมาจากสุรินทร์พวกนี้
กูไปขโมยดู3 วัน 4 วัน ตัวกูเห็นมันนอนเลยกูสบายใจ
เนี่ยผมเดินกับแกตั้งแต่สมัยไป เป็น
ไปพาไปอยู่กัมพูชาไปนอนรับให้ช้างยกข้ามหัว
ยังว่าคันว่า
นี่เช้ามาเหยียบตายไปกัมพูชาก็ไปนี่ผมไปเขมรน่ะนี่
อ๋อแล้ว
นี่
ไปย้ายช้าง
ไอ้แกเดินอย่างนี้เนาะแกเป็นคนในโลกเก่าเลยเนาะ
โอ้ยพวกเขา ไปซื้อช้างมาจาก
อืม
ข้ามมาจากบัตรรัตนคีรีมา
นั่นล่ะลุงว่าสิเฮ็ดจั่งใดโทรบอกพ่อใหญ่ขันแล้ว
นั่นแหละเขาว่าเขาคุยกันก่อนหมอ
นั่นแหละเว้า คุยกันแล้วว่าเฮ็ดจั่งใดสมควรจะ
ถ้ามึงคิดจะเปลี่ยนโปรแกรมไปมึงถอดโซ่ทิ้งเลยเส้นหนึ่งเส้นเล็กอ่ะ
นั่นบ่ นั่นล่ะก็
เอาแต่เส้นใหญ่ไว้เส้นเดียว
มาเดี๋ยวนี้โซ่มันสองเส้นอ่ะท่าน
นั่นเอาเส้นเล็กออกตัวนั้นไม่คือเอาออกเลยผูกเส้นเดียวพอ
นั่นแหละ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ตัวยูสักสองสามตัวพอจบ
ผมก็ว่างั้นแหละ
แต่งวดก่อนนั่นก็ที่คือนั่นคือบ่บอกแน่ว่าคือบ่บอกให้แจมโปว่าถอดออกเด้อถอดออกเด้อคนต้องหลายแหมคือบ่บอกให้ถอดออกว่าโซ่เส้นเก่ามันบ่ดีแล้วคือบ่บอกแน่
เอ้ยเฮา
ถึงดีบดีก็สร้างกันว่าโซ่สองเส้นนี้ เสี่ยงอันตราย
มันเห็นบ่ท่านเพราะว่าเฮาก็ย่านสร้างมันหล่มเห็นบ่มันสั่นเจ้าเห็นบ่
แต่ก็แม่นสร้างก็สั่นแห้งแล้ว
ฉีดยาน้ำ
บ่ให้ยิงยาแล้วเพราะว่าถ้าไม่ยิง
ยา ยิ่งยา
โอ้ยิงยามึงไม่ต้องยามันลมมันบ่ลมเดี๋ยวสมรัก
ยาก็
บ่ลมง่าย
มันสั่นเลยเด้ปะ ว่าตัวสร้างมันสั่นจริงๆ
โซ่สั่นก็สร้างมันบ่ลมง่าย
ก็เลยฟ้าวค่ายก็เลยเหมือนบ่ทันค่ายปุ๊บก็ดิ้นเลยสร้างก็
มันบ่ลมง่ายหรอก
เริ่ม
ย่านไปถือบักนั่นน่ะลงไปถือคนอยู่ล่าง
บ่ลมง่าย
อาการก็ว่าเนี่ย
ก็ว่าเพิ่นสิขึ้นมาเบิ่งให้อยู่ว่าซั่นตอนบ่ายก็เลยไปนัดพ่อใหญ่แล้วนี่
ล่ามไม่ใส่
อ่ะเป็นไงเด้
พ่อใหญ่รุ่นแล้วไปเว้ากับเพิ่นอยู่แม่นไปเว้าแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่ขึ้นไปเด้อเดี๋ยวสักครู่นึงสิขึ้นไป
เอาเปาะมันบ่
ล่ามไม่ใส่สำหรับ
ก็ให้ผู้เฒ่าไปขึ้นไปเบิ่งตัวซะ
แม่นแม่นให้คนเฒ่าไปเพราะว่า
สำหรับ
เดี๋ยว
เพิ่นจะขาด
ถ้า
ล่ามไม่ใส่
วัวนะ
พี่นานาเข้าไปก็ถ้าจะตั้งก็ตั้งดูไกลๆอยู่ข้างล่างบ้านก็ได้ซูมได้ปะ
ได้ได้
ว่าไม่อย่าให้พึ่งมันเห็นกล้องไอ้พวกนี้ถ้ามันเห็นกล้องปั๊บเหมือนมันกับ
บ่ล่ามไม่ใส่
อ๋อช้างอะนะไม่เห็นกล้องนะเดี๋ยววันนี้ไม่คงไม่ใกล้หรอกถ้าเป็นอย่างนี้ดูแล้วแต่ว่า
ล่ามไม่ใส่
อยู่เฮียนพุ่นแหล้วบ้าน20 หลัง
จะอยู่ใต้ถุนบ้าน
ว่านุ่มสุรินทร์
เอ้าครับ
ฮะ
ว่านุ่ม
งานเข่าอีกแล้วตอนนี้ สีดอท่าตูมนะโสพัน อาการกะ
รู้สึกว่าจะพันครับแต่บ่ทันพันดอกครับเพราะว่าแต่ว่าหญ้าบ่ทันได้โยนครับคันว่าหญ้าโยนคือปกตินี่คือพันนะครับ
อ๋อ อืม เอา
มันกี่มันถึงไปไหนตอน
แต่ว่ายังตกมันอยู่ครับเอ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน
4 เดือน ตกมันครับ
บอกมัน
เดือนนึงแล้วเดือนนึงแล้ว
บ่กำลังเดือนกว่าๆครับนี่วันที่3มาหันก็ครบเดือน
ทางที่ดี ถ้าคุณอยากจบเลย คุณใส่หาใส่ปกแน่นๆพอดีแล้วก็ถอดเชือกโซ่เส้นนั้นทิ้งเลยถ้าไม่งั้น ไม่จบเดี๋ยวนี้มันก็พันมาแล้วโซ่มันจะพันกันจะเป็นขี้หมานะทีนี้
เนี่ยวันนั้นที่เหตุผลที่เราไม่
นั่นแหละครับนี่แหละ
นั่นแหละโซ่มันจะพันกันเป็นขี้หมาเพราะว่าผมเส้น
ทำ วันนั้นที่เราไม่อยากสู้กันเพราะมันโดนแบบนี้แหละกลัวโซ่มันไปพันล็อกกันปุ๊บเวลามันกระโดดใส่เราเกิดโซ่ตึงปุ๊บมันกระเปาะเลยมันก็หักไปเลยนี่ลำบากกันกลางคืนใช่ไหม
แก้ถ้าแก้เส้นหนึ่งออกรีบแก้ไม่งั้นอ่ะคุณต้องทำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าโซ่สองเส้นปั๊บ
แต่ก็ถ้าว่ายิ่งอยากก็บ่เป็นหยังเด้ลูกนะ
มันจะพันกันเป็นขี้หมา ตัวหมุนมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะทีนี้
นั่นครับเพิ่นก็ปรึกษาใหม่แหละว่า
ก็ แต่ยิ่งอยากก็บ่เป็นหยังเพราะว่าสร้างละเล่นเฮาเคยเห็นในกรณีที่เช็ด ไอ้ตัวนี้มา
เบิ้นยิ่งเบิ้น
ยิ่งมือนี่แบบพอยิ่งมือนี่มืออื่นก็ยิ่งอีกเพราะว่ามันสองรอบสามรอบคือกัน
มันจะเป็นอย่างยิงยาถ้าคุณ ไม่ใช่ยาเกินไปแล้วก็ ยาฉีดปั๊บแก้เลย
นั่นแหละผม
บ้านเฮาเนี่ยยิ่งยายังซ้ำนี่บ้านสร้างผู้อาเบียกูยิ่งจนสลบตึงตึงตึง บ่มีคนเบิ่งดอกมันย่อยเฮ็ดที่น้องมันบ่ได้ย่อยมันเฮ็ดที่น้องตัวนั้นมือการ
นี่แกกับเพาะช้างนี่ได้นี่พิการอยู่อย่างนี้นี่ก็แก๊กก็แก๊กอยู่มันได้อะไรในกระเป๋าน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ
โอ้มาเปิดดูถ้ามึงกล้าเปิดดู